สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการกินอยู่ง่ายได้สุขภาพกับอรัญญาค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 9 สมุนไพรป้องกันไวรัสเสริมภูมิร่างกายค่ะ จะมีสมุนไพรอะไรกันบ้างและสรรพคุณจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
1. ขมิ้นชัน ขมิ้นชันนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสมุนไพรที่คนไทยรู้จักกันมานาน และส่วนที่นำมาใช้ทำยานั้นนะคะก็คือเหง้าสดและแห้งค่ะ ในเหง้าของขมิ้นชันนั้นนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีสารสำคัญประเภทหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์ซึ่งเป็นสารสีเหลืองประกอบด้วยเคอร์คูมินเป็นต้นค่ะ ขมิ้นชันนั้นนะคะจะมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ที่เข้าสู่ร่างกายแล้วจะทำงานพร้อมกันทั้ง 3 ตัว จึงมีผลทำให้ช่วยลดไขมันในตับได้ค่ะ ขมิ้นชันนั้นนะคะจะช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงตับ รักษาระบบทางเดินหายใจที่มีความผิดปกติ เวียนศีรษะ อาการหืด ไอ รักษาอาการปวดและอักเสบ เนื่องจากไขข้ออักเสบ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ป้องกันการแข็งตัวของเลือด ชะลอความแก่ และมีสารต้านมะเร็งและเนื้องอกต่างๆค่ะ ในการกินอาหารที่ผสมขมิ้นชันลงไป ขมิ้นชันนั้นนะคะก็สามารถทำลายเชื้อไวรัสที่ผ่านมาทางอาหารได้ รวมทั้งนะคะยังสามารถป้องกันมะเร็งจากสารก่อมะเร็งต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สำหรับคนนะคะที่ซื้อขมิ้นชันแบบผงมารับประทานนั้น ก็ใช้สูตรขมิ้นชันผงประมาณ 1 ช้อนชา ผสมกับน้ำ 1 แก้วนะคะ ไม่ต้องเต็ม แล้วรับประทาน ขมิ้นชันที่ไหลผ่านอวัยวะภายในต่างๆ สามารถบำรุงอวัยวะส่วนนั้นได้ ก็คือถ้าผ่านลำคอจะช่วยขับไล่ไรฝุ่นที่ลำคอ ผ่านปอดจะช่วยดูแลปอดให้หายใจได้ดีขึ้น ผ่านม้ามจะช่วยลดไขมัน ไม่ให้น้ำเหลืองเสีย ผ่านกระเพาะอาหารจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ผ่านลำไส้จะช่วยสมานแผลในลำไส้ ผ่านตับจะช่วยบำรุงตับล้างไขมันในตับค่ะ การรับทานขมิ้นชันนะคะ ตามเวลาที่อวัยวะต่างๆ เปิดการทำงาน จะเกิดประสิทธิผลมากขึ้น ก็อย่างเช่นนะคะ เวลา 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา หรือตี 3 ถึงตี 5 นั้นนะคะ ก็เป็นเวลาของปอด การที่จะรับประทานขมิ้นชันในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ จะช่วยบำรุงปอด ป้องกันการเป็นมะเร็งปอด ช่วยให้ปอดแข็งแรงช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ หายใจไม่สะดวก อีกทั้งนะคะ ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ผิวหนังได้ค่ะ ขมิ้นชันนะคะ นอกจากจะรับประทานเพื่อประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว ขมิ้นชันนั้นก็ยังเป็นยาทาภายนอกอีกด้วย ก็อย่างเช่นนะคะ ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ รักษาสิว รักษาอาการแพ้ แก้อักเสบ ผื่นคัน ผื่นแดง เป็นต้นค่ะ 2. หอมแดง ในหอมแดงนั้นนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและคุณค่าทางอาหาร บำรุงสมอง มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับไต และช่วยล้างพิษให้ไต ทำให้ไตทำงานได้ดีขึ้น เช่นเดียวกับตับค่ะ หอมแดงนั้นนะคะ ก็ยังบรรเทาอาการหวัด ภูมิแพ้ หอบหืด ช่วยลดน้ำตาลในเลือดให้คงที่ไม่ขึ้นลงช่วยสลายไขมัน และช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ แต่การรับประทานหอมนั้นนะคะ ก็มีข้อควรระวัง ก็คือตามตำราของยาไทยนะคะ ได้มีการกล่าวไว้ว่า หัวหอมนั้นไม่ควรที่จะกินมากจนเกินไป หรือกินเป็นประจำ เพราะอาจทำให้ประสาทเสีย หลงลืมได้ง่าย ทำให้มีกลิ่นตัว ฟันเสียเลือดน้อย ตาฝ้ามัวไม่แจ่มใส ฉะนั้นนะคะก็ควรรับประทานกันอย่างพอดี ไม่มากจนเกินไป เพื่อประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ 3. ยอดสะเดา สมุนไพรรสขมนะคะ แต่ประโยชน์ของเขานั้นมีมากมายเลยทีเดียวกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้มีการเผยว่าสะเดานั้นเป็นผักสมุนไพรที่มีสารที่จำเป็นต่อร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย โดยมีสรรพคุณต่างๆ อาทิเช่นนะคะ 1. กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สะเดานั้นนะคะ มีฤทธิ์ดีท็อกซ์สารพิษในกระแสเลือด ทำให้มีปริมาณเลือดดี หมุนเวียนในร่างกายมากขึ้นลดการติดเชื้อในร่างกาย ต้านโรคหวัดได้ดีค่ะ 2. ดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกาย ในใบสะเดานะคะ เมื่อนำมาต้มในน้ำร้อน แล้วจิบอย่างน้อยวันละ1ครั้ง ก็จะช่วยให้เลือดสะอาด และเป็นการล้างพิษในกระแสเลือด กระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น 3. นะคะ โรคไขข้อ สารที่อยู่ในใบและเมล็ดของสะเดา มีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อรา แบคทีเรีย และเชื้อไวรัสสูง ดังนั้นนะคะจึงสามารถบรรเทาอาการของโรคที่เกิดจากเชื้อรา เชื้อไวรัส และแบคทีเรียได้ผลอย่างชะงัก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา กลากเกลื้อน หิด เริม แผลจากโรคสะเก็ดเงิน หรือเชื้อแบคทีเรีย ลมพิษ ผดผื่นคัน เป็นต้นค่ะ 4. ลดความเสี่ยงการเกิดเนื้องอกและมะเร็ง สารในเปลือกใบและผลของสะเดา มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดเนื้องอกและมะเร็งค่ะ 5. ช่วยรักษาโรคเบาหวาน สะเดานะคะจะช่วยยับยั้งการผลิตอินซูลินได้กว่า50%และช่วยปรับสมดุลความอยากอาหารค่ะ 4. ผักแพรว ผักแพรวนะคะเป็นผักพื้นบ้านที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมาย มีกลิ่นหอมฉุนเฉพาะตัว มีรสร้อนแรง นิยมนำไปทำอาหารนะคะ อย่างพวกลาบหรือก้อย คลุกเป็นเครื่องปรุงสด หรือจะรับประทานสดกินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ สรรพคุณทางยาสมุนไพรของผักแพรวนะคะ จะใช้รักษาโรคและอาการต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ป้องกันและต่อต้านโรคมะเร็ง ช่วยชะลอวัย บำรุงประสาท ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ป้องกันและแก้อาการท้องผูก และรักษาโรคกระเพาะอาหาร ช่วยลดอาการอักเสบ แก้ผดผื่นคันจากเชื้อรา เป็นต้นค่ะ การรับประทานผักแพรวนะคะ ก็มีข้อควรระวัง เนื่องจากผักแพรวนั้นมีรสที่เผ็ดร้อน หากรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบร้อนภายในช่องปาก และระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะก็ควรรับประทานแต่พอประมาณค่ะ 5. ผักหวาน ผักหวานส่วนที่นิยมใช้เป็นอาหารนะคะ ก็ได้แก่ใบอ่อน ยอดอ่อน ดอก และผลอ่อน นำมาลวก ต้ม นึ่ง ทานคู่กันนะคะ กับน้ำพริก หรือจะนำมาใส่อาหารนะคะ ก็อย่างเช่นแกงส้ม แกงเลียง แกงอ่อม หรือจะนำมาผัดน้ำมันหอย ทอดกับไข่ ก็ได้ค่ะผักหวานนะคะ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก โดยมีคุณสมบัตินะคะ ในการต้านอนุมูลอิสระสูง มีวิตามิน A มาก ช่วยในการบำรุงสายตา และมีวิตามิน K นะคะ ที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว เมื่อมีบาดแผลแล้วเลือดออกค่ะ ทำให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานร่วมกับวิตามินดี ในการควบคุมระดับแคลเซียมในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างเซลล์กระดูกและเนื้อเยื่อในไต ผักหวานนั้นนะคะยังมีส่วนช่วยในการขับถ่ายได้ดี ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้จากมลพิษทางอากาศค่ะ แต่การรับประทานผักหวานนะคะ ก็มีข้อควรระวังก็คือ ไม่ควรนำผักหวานบ้านมารับประทานแบบสดๆในจำนวนมาก เนื่องจากผักชนิดนี้นะคะ เขาจะมีสารที่เป็นพิษต่อปอด ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะและท้องผูกได้ค่ะฉะนั้นนะคะ การรับประทานก็ไม่ควรที่จะรับประทานมากจนเกินไปค่ะ 6. พลูคาว พลูคาวนะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพลู โดยใบพลูคาวนั้นนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพลูก็คือที่ใต้ใบของพลูคาวเขาจะมีสีแดงอ่อนๆ ไปจนถึงสีแดงเข้ม นิยมทานเป็นผักเคียงคู่กับลาบ น้ำตก แล้วก้อยค่ะพลูคาวนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการต้านเชื้อไวรัสมากมายหลายชนิดเลยค่ะ นิยมนำมาใช้นะคะในการรักษาการอักเสบต่างๆ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยรักษาโรคติดเชื้อ ระบบทางเดินหายใจต่างๆ รวมถึงสาเหตุจากเชื้อไวรัสด้วยเป็นต้นค่ะ ได้มีการศึกษาวิจัยนะคะ แล้วก็มีการพบว่าสรรพคุณของพลูคาวนั้นมีการต้านเชื้อไวรัสอย่างเช่นนะคะ เชื้อไวรัสที่ก่อเกิดโรคเริม ไข้หวัดใหญ่ หรือเชื้อที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง และเชื้อที่ทำให้เกิดโรคซาร์เป็นต้นค่ะ พลูคาวนั้นนะคะ เขาจะมีสารที่สำคัญ อาทินะคะ สารฟลาโวนอยด์และฟินอลิก ที่มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และยังพบว่ามีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัสด้วย ทั้งทางตรงและทางอ้อมสำหรับในฤทธิ์ทางตรงในการฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ ก็หมายถึงสามารถมีผลกับตัวเชื้อไวรัสได้โดยตรง เช่น สามารถยับยั้งการแบ่งตัว ทำให้เชื้อไวรัสตาย หรือทำให้เชื้อไวรัสหมดความสามารถในการก่อความรุนแรงต่อร่างกายของเราเป็นต้นค่ะ และสำหรับในฤทธิ์ของทางอ้อมในการฆ่าเชื้อไวรัสนั้นนะคะ ก็หมายถึงสามารถทำให้เชื้อตาย หรือไม่อาจทำอันตรายต่อร่างกาย หรืออวัยวะต่างๆของร่างกายได้ ผ่านการมีส่วนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรา มีขีดความสามารถในการจัดการทำลายเชื้อไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยไม่ใช่ผลของสารออกฤทธิ์จากพลูคาวโดยตรงค่ะฤทธิ์ของสารในพลูคาวนั้นนะคะ ก็สามารถช่วยปรับสมดุลการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ให้ทำงานตอบโต้ในกรณีที่มีการติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังพบว่าช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ชนิดต่างๆ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ซึ่งการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวเมื่อมีประสิทธิภาพนะคะ ก็จะช่วยในการกำจัดหรือฆ่าเชื้อไวรัสได้อีกทางหนึ่งค่ะ ฉะนั้นนะคะ สมุนไพรอย่างพลูคาวนั้น จึงเป็นสมุนไพรที่มีการศึกษาวิจัยถึงสรรพคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะนะคะในเรื่องการมีสรรพคุณในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน และฤทธิ์การฆ่าเชื้อไวรัสชนิดต่างๆค่ะ 7. ยอดมะรุม ใบมะรุมนั้นนะคะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย โดยอาจจะใช้ใบขนาดกลาง ไม่อ่อนไม่แก่มาประกอบอาหาร เพราะในใบมะรุมนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงสายตา วิตามิน C ที่ช่วยป้องกันหวัด มีแคลเซียมช่วยเรื่องกระดูก โพแทสเซียมช่วยบำรุงสมอง และมีโปรตีนสูงค่ะใบมะรุมนะคะจะช่วยแก้อาการอักเสบ ขับปัสสาวะ ช่วยป้องกันมะเร็ง ลดความดันโลหิต แก้เลือดออกตามไรฟัน ถอนพิษไข้ บรรเทาอาการปวดข้อ บำรุงเซลล์ต่างๆในร่างกายให้แข็งแรง น้ำคั้นสดของใบมะรุมนะคะ จะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย สารสกัดจากใบนั้นนะคะ ก็จะมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดแต่การรับประทานมะรุมนะคะ ก็มีข้อควรระวังนะคะ ก็คือผู้ป่วยที่กินมะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน ควรหมั่นตรวจการทำงานของตับ เนื่องจากผู้ป่วยบางรายนะคะ ที่ใช้มะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน ตรวจพบว่ามีค่าเอนไซม์ตับที่เพิ่มสูงขึ้น ฉะนั้นนะคะ การรับประทานก็ควรทานแต่พอดี ไม่มากจนเกินไป เพื่อสุขภาพของเราค่ะ 8. มะระขี้นก สมุนไพรอย่างมะระขี้นกมีสารสำคัญที่ต้านไวรัส มีสรรพคุณและประโยชน์มากมายค่ะ อาทิ ช่วยดับพิษร้อน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด รักษาโรคมะเร็งหลายชนิด แก้อักเสบ แก้บวม ช่วยต้านเชื้อไวรัส HIV อีกทั้งนะคะมีฤทธิ์เป็นยา สามารถช่วยบำรุงธาตุ บำรุงกำลัง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ทางอายุรเวชนะคะ ยังได้มีการนำมะระขี้นกมาใช้ในการรักษาโรคตับ บรรเทาอาการของโรคเกาต์และข้ออักเสบได้ค่ะมะระขี้นกนะคะ สามารถช่วยชะลอความผิดปกติของไต และความเสื่อมของเส้นประสาทภายในร่างกาย ที่เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงสะสมมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกในผู้ป่วยเบาหวานได้อีกด้วย แต่การรับประทานมะระขี้นกนะคะ ก็มีข้อควรระวังก็คือผลของมะระขี้นกนะคะ ที่สุกแล้วจะมีสารซาโปนินในปริมาณมาก หากรับประทานนะคะ ก็อาจทำให้เกิดอาการอาเจียนท้องร่วงได้ ฉะนั้นนะคะการรับประทานมะระขี้นกก็ควรที่จะรับประทานแต่พอเหมาะไม่มากจนเกินไปนะคะเพื่อผลดีต่อร่างกายของเราค่ะ 9. คะน้า คะน้านะคะถือได้ว่าเป็นผักใบเขียวที่เรานิยมนำมาทำอาหารต่างๆมากมาย สารสีเขียวในผักคะน้านะคะก็มีคุณสมบัติในการต่อต้านการเกิดมะเร็งช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้นกำจัดสารพิษตกค้างช่วยลดอาการภูมิแพ้ต่างๆช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายประโยชน์ของคะน้านะคะก็มีมากมายนะคะอาทิ 1. ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายเพราะคะน้านะคะเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายป้องกันการติดเชื้อต่างๆทำให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ 2. ช่วยป้องกันโรคมะเร็งคะน้านะคะอุดมไปด้วยวิตามิน A ที่มีคุณสมบัติในการต้านการเกิดเซลล์มะเร็งและยังช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายลดโอกาสเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อและช่วยลดความเสี่ยงอาการเจ็บป่วยโดยรวมได้การรับประทานคะน้าเป็นประจำจะช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ปอดเต้านมและกระเพาะอาหารค่ะ 3. ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนคะน้านะคะมีแคลเซียมช่วยบำรุงให้กระดูกและฟันแข็งแรงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนหรือกระดูกเสื่อมในผู้สูงอายุอีกทั้งนะคะยังมีสารที่ช่วยเสริมการทำงานของแคลเซียมให้ทำงานเป็นปกติขึ้นค่ะ 4. นะคะช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางคะน้านะคะจะช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางเนื่องจากคะน้าเป็นผักที่มีธาตุเหล็กและฟอสฟอรัสที่ช่วยเสริมสร้างการสร้างเม็ดเลือดแดงจึงมีส่วนสำคัญนะคะในการบำรุงเลือดเพิ่มการไหลเวียนของเลือด 5. ช่วยป้องกันโรคต้อกระจกคะน้านะคะมีสารลูทีนซึ่งเป็นสารสำคัญนะคะที่พบในเลนตาการกินคะน้านะคะจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกลงได้นะคะประมาณ 20% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้กินค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ9สมุนไพรป้องกันไวรัสเสริมภูมิร่างกาย ประโยชน์ของเขามีมากมายเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจกันค่ะคลิปหน้านะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ